สวัสดีจ้าเพื่อนๆมื้อนี้เราสิมายำเล็บมือนางกันเนาะจ้า เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเนาะเรามาเริ่มเฮ็ดกันเลยจ้า ใส่ น้ำลงไปจักหน่อยเนาะ น้ำเปล่าจ้า มื้อนี้อยากกินเมนูแซ่บๆเพื่อแซ่บๆ น้ำตาลจ้ะ ใส่น้ำปลา ใส่2ช้อนก่อน ใส่มะนาวเลยจ้ะ ล้างมือแล้วเด้อจ้ะ ไอ้เล็บมือนางนี่เราไป ต้ม ทำความสะอาดแล้วเด้อจ้ะ ใส่ลงไปเลย ใส่พริกลงไปเลย ใส่มะนาวอีก ปลาอีกหน่อย แซ่บแล้วจ้ะ ต้นหอม เอ้ย หอมใหญ่ <laughs> ก็ผิด ใส่ลงไปเลย เขือเทศกับขึ้นฉ่ายจ้ะ เต็มกะละมังเลยบัดนี้ เดี๋ยวเสียมอีกจักหน่อยกัน เดี๋ยว ใส่น้ำปลาอีกจักหน่อย โอ้ย มื้อนี้แซ่บสะใจเด้อจ้ะ ตื่นนอนใหม่ๆ เนาะ ก็เลยอยากกินแบบรสแซ่บแน่ แซ่บจี๊ดสะใจดีจ้ะ เผ็ดๆ มันจะแซ่บบ่จ้า ถ้ามักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อจ้า พบกันคลิปหน้าจ้า